สบายดีมือนี้มันเลาะอยู่ในตลาดตลาดลาเนาะว่าเป็นตลาดลา,ลาสนะีบอนใครส่งสินค้าเอามาเป็นร่าคาอีกนะรอส่งบวงเนาะน,น,นี่บนส่งสินค้าเนาะสง่งของกินเนาะราคาสูงอ,อันนี้จะเป็นเดินส่งสินค้า ประเอาหารกันกินจุดบริการอยู่ตลาดเรลาอุกซีนี่มีครบทุกอย่างเลยเนาะเป็นบอล

ម្តងខែបាទយីกิน់បនសុង៧សុង không ăn có thức nữa thị trường nó

dau no atulo 25 ni wa ni to noi ni no to noi ni no. Pua,